อยากรู้เหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย อะไรเป็นปัจจัยในการก้าวมาสู่อาชีพเกษตรอินทรีย์ทำไมหันหลังกับระบบนะบางท่านอาจจะทำอยู่ทางบริษัทอยู่แล้วนะครับคุณธวัชชัยครับอยากลองเล่าให้แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบนิดนึงว่าเหตุผลดลใจอะไรที่เลือกเส้นทางนี้ว่าแล้วก็มั่นใจยังไงว่าเส้นทางนี้แหละที่จะพาชีวิตเราอยู่รอดเชิญครับ
นะครับ สวัสดี ผู้มีเกียรตินะครับ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับ แล้วก็ ผู้นำนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับในเขตอำเภอจอมพระนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้ร่วมเสวนานะครับ เรื่องทางเลือกทางรอดของเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ สี่จุดศูนย์ นะครับก็ผมก็ เป็นนายธวัชชัยบุญมีชัยนะครับ ก็เป็น ทำฟาร์มผสมผสานนะครับ อยู่ที่ บุญมีชัยฟาร์มบ้านบัวผางนะครับ เส้นไปทางหมู่บ้านช้างนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้เป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ประจำจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นศูนย์สปกหลักของอำเภอท่าตูม นะครับ ก็ ประสบการณ์ที่ทำเกษตรมาก็อายุค่อนข้างน้อยนะครับ สามสิบเอ็ด ปีตอนนี้นะครับ ก็ทำเกษตรมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง นะครับ เพราะว่า
คือคือตามตามวิถีชีวิตพ่อแม่อ๋อทำอยู่มาเดิมอยู่แล้วครับผม
ใช่ครับ ครับทำ
ตอนนั้นมีพื้นฐานไปเรียนต่ออะไรบ้างไหมครับ
อ่า ตอนทำตอนนี้ก็ว่าผมจบเกษตรนะครับ แต่ผมจบช่างกล
ช่างกล
นะครับไม่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ
อ่าโอเคครับ
นะครับ แล้วก็
ขอโทษจบระดับไหนครับมาตอนนั้น
ครับ ปริญญาตรีมาจบอยู่ราชภัฏสุรินทร์
โอเคครับผมนะก็ถือว่าผ่านชีวิตเรื่องของการศึกษามาระดับหนึ่งแล้วครับผมหลังจากจบแล้วไปทำอะไรต่อครับ
นะครับ บริหาร ครับ ครับ ก็ทำงานปกติตอนนี้ก็ทำงานอยู่สหกรณ์เกษตรท่าตูมจำกัดแล้วก็
ก็คือเอาเอาตอนที่จบใหม่ๆแล้วก็เลือกเส้นทางตัวเองว่าจะเดินเข้าไปสู่ระบบงานทั่วไปเหมือนกับที่เพื่อนๆจบนะครับ
ครับ
ตอนนั้นไปทำงานที่ไหนครับ
จบปุ๊บก็ทำงานสหกรณ์เลย
อ๋อเข้าสหกรณ์เลยครับอ๋ออยู่สุรินทร์เลย
ใช่ครับเข้าสหกรณ์ ใช่ครับ
อ๋อถือว่าได้มีพื้นฐานดีที่ยังไม่ไม่ไกลจากบ้านมากครับเชิญครับเชิญต่อ
ครับ ครับ แต่พอเราอยู่ในระบบสหกรณ์เราก็จะเห็นเกษตรกรทำอาชีพหลากหลายแต่พอเราดูยิ่งเห็นเกษตรกรยิ่งทำยิ่งไม่รอดนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งนายทุน
อืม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 
นะครับ
ครับ
ผมก็เลยผมก็ทดลองนะทั้งทำนาทำไร่มันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดนะครับข่าตะไคร้เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนทำเยอะนะครับ คิดจะรวยอย่างเดียวครับ พอทำไปก็ยิ่งเป็นหนี้ทำไปก็ยิ่งขาดทุนยิ่งเจ๊งนะครับ เพราะว่าเราพึ่งพาในทุนทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถควบคุมราคาได้นะครับ
ครับผม
เวลาเราเก็บผลผลิตเสร็จเราก็ต้องซื้อเขาต่อซื้อปุ๋ยมั่งซื้อยามั่งนะครับ ก็คือยิ่งทำ มันเหลือน้อยนะครับ ก็เลย มานั่งคิดดูว่าเราจะทำยังไงปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เรามี
ตอนนั้นเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
โอเคครับ
อะไรดีก็ปลูกนะครับ
ครับผม
อ่าเขาสนับสนุนอะไรให้ปลูกก็ปลูกนะครับ แต่มันไม่รอดนะครับ ก็เลยมานั่งมอง หลายพืชที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็มาจบด้วยเรื่องเห็ด นะเพราะว่ากระบวนการทำเห็ดเนี่ยอ่าสามารถพึ่งพาตนเองได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ คือพึ่งปัจจัยภายนอกนะเพราะว่าผมเป็นการทำฟาร์มเห็ดจากฟางข้าว นะครับซึ่งฟางข้าวในท้องนาเราเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิงรายละเอียดเดี๋ยวลงรอบสองนะครับรอบแรกอยากให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าหลังจากที่เราทดสอบแล้วระบบเดิมระบบการปลูกพืชที่เราเห็นเพื่อนทำตามกันมาเห็นคนทำตามมาคือปลูกเชิงเชิงเดียวเอารายได้เป็นตัวตั้ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วอะไรเป็นตัวฉุกคิดที่เรากลับมาทำแบบผสมผสาน
อ่าผมมองว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าเราทำไปก็ยิ่งยิ่งทำไปก็ยิ่ง มีรายจ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่า
ก็คือตัวตัดสินใจตัวที่เห็นชัดคือรายได้
หนึ่ง ใช่ ใช่ครับ
ที่มันไม่ไม่คุ้มกับรายจ่ายที่ลงทุนไป
ใช่ครับ
เป็นตัวชี้วัดว่าโอเคเราอาจจะเดินมาไม่ถูกทางแล้วในประเด็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
มีอะไรอีกไหมครับที่คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนกลับมาทำเรื่องผสมผสาน
อ่าผมอยากให้มองว่าอ่า หนึ่งนะครับ เราต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก
โอเคก็ยังยึดหลักเรื่องการพึ่งพาตนเองนะครับวางแผนชีวิตตนในวันนี้เห็นว่ามีกิจกรรมอยู่หลายกิจกรรมในพื้นที่นะครับครับอ่ะน้องธวัชชัยครับเชิญครับ
ครับ นะครับก็ กิจกรรม ที่สวนเยอะนะครับเพราะว่า จะทำหลายอย่างนะครับเพราะว่า
ครับครับผม
จะได้เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับก่อนที่เราจะถ่ายทอดเนี่ยนะครับเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมันสำเร็จก่อนนะครับเราถึงจะไปคุยกับเขารู้เรื่อง นะครับแต่ถ้าตัวเรายังไม่สำเร็จเลยแล้วเราไป ไปสอนเขาไปบอกเขาไม่เป็นตัวอย่างให้เขาเนี่ยความน่าเชื่อถือมันจะน้อย นะครับผมก็ บริหารจัดการในเรื่องในพื้นที่ของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีรายได้รายวัน นะครับรายอาทิตย์
ครับผม
รายเดือนรายไตรมาสรายปี
อ่ะเราวางแผนลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพเป็นรูปธรรมชัดเจนว่ามีอะไรที่เป็นรายได้รายวันรายเดือนรายสัปดาห์เชิญครับ
นะครับ รายวันตอนนี้คือเป็นเห็ด นะครับ
นี่เก็บทุกวันเลยเห็ดตัวไหนครับตอนนี้ที่ที่เป็นตัวหลักของผลผลิต
เก็บทุกวันนะครับ ก็ เป็นเห็ด นางรมดำนะครับ
นางลมดำ
ก็ใช้วัสดุจากฟางข้าวนะครับพอได้ทำเห็ดไปเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวโยงกับพืชทุกชนิดเลย
อืม
นะครับ
ยังยังไงครับเชิญครับ
ก็คือหนึ่งเราทำนาอยู่แล้วทุกปี
โอเค
นะครับเรามีเศษวัสดุนะครับปกติเกษตรกรก็คือ เผา
อืมครับครับ
นะครับเผาก็สร้างมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับ
ครับครับ
สภาพ แวดล้อมนะครับแล้วก็สองก็จะมีกลุ่มหนึ่งคืออัดไว้เลี้ยงวัวซึ่งมูลค่าในฟางมันน้อย
ครับผม
แต่สำหรับผมก็คือเอาฟางเนี่ยมาเพาะเห็ด นะครับซึ่งมูลค่าจากก้อนมันสามสิบห้าบาทมันมูลค่ามันเพิ่มมันกลายเป็นก้อนหนึ่ง
โอ้โห
แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทเลยนะครับ
ใช่ครับจากฟางแค่ก้อนเดียวก็เลยอ่า
นี่นี่แนวคิดคนรุ่นใหม่ครับเชิญ
ครับ ครับก็เลยเอามานวัตกรรมมาทำนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเชื้อเราก็ต้องซื้อเองนะครับตอนนี้เราก็มาเรียนรู้แล้วก็ทำเองทุกอย่าง นะครับถามว่าเชื้อเราทำมาจากไหนข้าวฟ่างเราซื้อ
อืม ครับ
นะครับแต่เรามีข้าวเปลือก
ครับ
นะครับแล้วก็ข้าวเปลือกเนี่ยมาทำเชื้อ นะครับจากขายข้าวเปลือกกิโลหนึ่งสิบสี่บาทตอนนี้ขายข้าวเปลือกได้โลสองร้อย
อ๋อ โอ้โห
นะครับมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าเนี่ยใช้นวัตกรรมจริงๆเลยครับอืม
นะครับ ครับแล้วก็คือพอเราเก็บเห็ดเสร็จสองเดือนสามเดือนก้อนเก่าแล้วก็มาทำปุ๋ยหมัก นะครับพอทำปุ๋ยหมักเสร็จปกติใช้เวลาย่อยสลายสองเดือน
ครับ
แต่พอใช้ก้อนเห็ดเก่าเนี่ยเดือนเดียวเราก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็ไปใส่นาใส่พืชผล
อืม ครับ
ภายในฟาร์มของเรานะครับ
อืม
เศษเห็ดนะครับแต่ตัดเสร็จเราก็มาทำน้ำหมักไว้หมักฟางต่อนะครับแล้วก็ให้ไก่ให้ปลานะที่เราเลี้ยงนะครับตัวนี้อันนี้คือเป็นพืชรายวันนะครับส่วนรายอาทิตย์ก็อาจจะเป็นข้าวโพดนะครับปกติก็จะปลูกควบคู่กับเห็ดแต่นี้พอมีปัญหาเรื่องหนอนกระทู้สายพันธุ์ใหม่
ครับ อืม ครับผม ครับ
นะครับสู้ไม่ได้ถอย
อืมครับผม
นะครับนะครับก็ถอยตั้งหลักเพื่อตัดวงจรเขา
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรายอาทิตย์ส่วน รายเดือนนะครับก็อาจจะเป็นไผ่ไผ่ก็ปลูกก็เก็บเกี่ยวไผ่กิมซุงนะครับถ้าเรามีน้ำให้เนี่ยออกดอกออกหน่อทั้งปี
อืมครับ
นะครับก็เก็บขายนะครับตัวนี้นะครับส่วนรายไตรมาสก็จะเป็นเลี้ยงไก่บ้านนะครับ
อ๋อ เลี้ยงไก่บ้านด้วย
ครับซึ่งไก่บ้านเราเนี่ยนะครับเราไม่ได้ซื้อหัวอาหาร
อาครับผม
นะครับ
ครับ
เราไม่ต้องซื้อพันธุ์นะครับเรา
แนวเดียวกับพี่เกียรติไหมครับ?
ครับ แนวเดียวกันครับใช้หลักการเดียวกันก็คืออ่าผมจะใช้หญ้าเนเปียบดกับผสมกับลำอ่อนเพราะว่าโปรตีนมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ๋อครับผม ครับ ครับผม
ก็ใช้แค่สองตัวนี้ก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งปลากินพืชแล้วก็เลี้ยงทั้งไก่นะครับก็เป็นการลดต้นทุนพึ่งพาตนเองนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็นอ่าแล้วก็เลี้ยงปลาดุกนะครับปลาดุกในกระชังนะครับในกระชังบกในในร่องยางพารานะครับ
อืมครับผม ครับผม
พอเราทำยางพาราเนี่ยนะครับช่วงนั้นยางพาราคาแพงนะครับปลูกยางหมดเลยนะครับอยากรวย
ครับผม
นะครับพอถึงเวลาตัวเองเก็บเกี่ยวนะครับ <laughs> ตอนนี้จะเป็นไงครับไม่ได้รู้เลยน่าจะ
ลงจะไปกี่ไร่ครับ ลงไปกี่ไร่
หกอ่าน่าจะสามสิบไร่อะทำยางแต่ผมก็ไม่รื้อนะผมก็เอาไอ้พื้นที่
โอ้โฮส่ง สามสิบไร่ อา ๆครับ
ที่เป็นร่มยางตัวนี้นะมาทำโรงเห็ด
ครับผม
นะครับข้อดีก็คือมันจะคุมเรื่องความชื้นและเรื่องอุณหภูมิได้
ความชื้นอ๋อ ครับได้ใช้ประโยชน์
นะครับก็สามารถทำเพาะเห็ดให้มันมีผลผลผลิตได้ทั้งปี นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนรายปีเนี่ยนะครับก็จะเป็น ข้าว นะครับซึ่งสำหรับข้าวเนี่ยผมมองว่าเป็นโบนัสให้กับ ให้กับเราเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าปีนี้เราทำข้าวเราจะได้ข้าวไหม นะครับเนื่องด้วยหนึ่งเราไม่สามารถควบคุมเรื่องสภาพแวดล้อมได้
ครับผม
เนี่ยอย่างปีนี้เราจะเจอแล้วบางที่เนี่ยฝนไม่ตกละปกติข้าวเนี่ยต้องสูงเท่าเอวแล้วตอนนี้ข้าวยัง
ครับ
สูงไม่พ้นหัวเข่าเลยแล้งนะครับ
ครับ
ผมก็เลยมองว่าถ้าเราทำแบบผสมผสานนะครับแล้วก็เน้นการพึ่งพาตนเองเนี่ย
ครับ
มันจะรอด นะครับแล้วตอนนี้เราก็ได้เลี้ยงชุมชน นะครับประมาณหกครอบครัวก็คือเป็นการสร้าง
อืม เหรอครับ สร้างงานเขาด้วยครับอืม
แรงงาน ครับสร้างงานให้ชุมชน
สร้างงานชุมชน
นะครับก็ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องเห็ด
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะขายทั้งก้อนแล้วก็ทั้งดอกสด นะครับการตลาดเราก็จะไม่ปล่อยให้
อืม
พ่อค้าคนกลางกำหนดราคาก็คือเรา
กำหนดเองโอ้โฮ
กำหนดเองใช่ครับผมจะเจาะตั้งแต่ตลาดล่างตลาดกลางตลาดบน นะครับแล้วควบคุมราคาเองนะครับ
ทำครบวงจรอย่างนี้เนี่ย มีรายได้ต่อเดือนที่น่าจะบอกให้คนรุ่นใหม่ ว่าเอ๊ะมันอยู่รอดนะครับสักสักประมาณเดือนละเท่าไหร่ที่บริหารจัดการ
ครับ รายได้ถามว่าเยอะเยอะนะเดือนหนึ่งก็เป็นแสน
เดือนเป็นแสนนะครับพี่น้อง
ครับ แต่ก็คือค่าใช้จ่ายก็
เป็นคนรุ่นใหม่ครับ
ครับค่าใช้จ่ายก็ตามตูดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนักจะหนักเรื่อง
เอาลอง หักลบกลบหนี้แล้วครับโดยตัวเลขกลมๆประมาณสักเท่าไหร่ที่คิดว่าเป็นรายได้
ครับ ก็จะเหลืออยู่เดือนหนึ่งก็ประมาณสามสี่หมื่น
สามสี่หมื่นนะครับก็ถือว่าอยู่รอดแล้วก็มั่นคงด้วยครับผม
นะครับ ครับรอ นะครับ
อืมครับผม
นะครับตัวนี้นะครับพอ เรื่องตลาดเนี่ยผมจะมองอยู่สามตลาดคือตลาด
ครับครับผม
ล่างก็คือตลาดส่งแม่ค้าตัวนี้แต่เราก็เป็นคนกำหนดราคาเองนะผมส่งอยู่เห็ดผมส่งหกสิบบาทเลยทั้งปี
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่อื่นจะส่งเจ็ดสิบแปดสิบเราส่งหกสิบทั้งปีเพื่อว่าช่วงเห็ดแพงเขาก็ได้ได้กำไร
ครับผม
นะครับช่วงเห็ดถูกเขาก็ได้อุดหนุนเรานะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ตลาดกลางก็คือตลาดในชุมชน
ครับ
นะครับซึ่งตลาดในชุมชนเนี่ยผมมองว่าเป็นตลาดที่สร้างรายได้ให้มั่นคงมาก
อืมอืมครับ
นะครับเห็ดยี่สิบบาท นะครับเก็บสดเช้าๆใส่ถุงแพ็คยี่สิบบาทแล้วก็เดลิเวอรี่เลยนะครับใส่รถซาเล้ง
แรง ส่งถึงบ้านอืมอ้าว
นะครับวิ่งขายตามชุมชนตามหมู่บ้านใกล้เคียงแป๊บเดียวหมด
ชุมชน อืมอืม หมดอืม
นะครับส่วนตลาดบนก็จะเป็นตลาดห้างก็คือเอาผลผลิตไปจำหน่ายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่โรบินสันสุรินทร์
ครับ ครับ ครับผม
นะครับก็จะ โอกาสมาก็คือจะคว้าทั้งหมดนะครับไม่ปล่อยโอกาสนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ครับผมโอเคครับจะเห็นภาพคนรุ่นใหม่ที่บริหารจัดการได้ ไม่แพ้กับคนรุ่นเก่านะแล้วก็เขาจะเห็นช่องทางการตลาดว่าตลาดอยู่ใกล้ตัวนะครับนะนี่เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจว่าไม่ได้มองตลาดที่ไกลไป ตลาดชุมชนก็สามารถสร้างรายได้ให้กับการทำอาชีพได้นะครับ สุดท้ายผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่อยากให้ทุกคนได้ฝากประมาณคนละหนึ่งนาทีนะว่าถ้าฝากหัวใจว่าถ้าจะเดินเป็นเส้นทางนี้ให้รอดเนี่ย จะต้องยึดหลักอะไรหรือจะมีหัวใจอะไรที่จะฝากให้คนที่จะเข้ามาสู่เส้นทางนี้ว่าต้องเดินแบบนี้แหละต้องใช้หลักการนี้แหละที่จะทำให้เกิดประสบความสำเร็จนะครับเอาฝั่งนี้ก็ได้ครับ นะสั้นๆสักหนึ่งนาทีลองฝากว่าอะไรเป็นหัวใจที่เราจะบอกว่าเดินเส้นทางนี้ถึงจะรอดเชิญครับ
นะครับ อ่านะครับเรื่องอ่าทางรอดนะครับผมมองว่า หนึ่งนะครับก็คือเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด นะครับ นะครับ สำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราพึ่งพาตนเองได้เนี่ยนะครับ ต้นทุนการผลิตมันจะต่ำนะครับถามว่าเราทำผักอินทรีย์เนี่ยเรามีกองปุ๋ยอินทรีย์ที่กองโตหรือยัง นะครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจเลยในการทำพืชผักอินทรีย์
ครับ
อันดับหนึ่งก็คืออ่า เรื่องปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยให้ทำเลยนะครับเป็นกลุ่มเลยนะครับ ทำนะครับแล้วก็จะลดค่าใช้จ่ายได้ส่วนเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องอะไรเนี่ยเราสามารถ รวมกลุ่มกันแล้วก็ทำเป็นธนาคารพืชเมล็ดพันธุ์ได้นะครับตอนนี้ก็อยากสุดท้ายคือเป็น ความคิดผมก็คือการพึ่งพาตนเอง นะครับให้ได้มากที่สุด
ครับผมเชื่อว่าวันวันนี้นะครับจากเวทีนี้คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนแล้วก็เชื่อมั่นได้ว่าเส้นทาง ที่ทั้งห้าท่านได้ได้ได้เป็นต้นแบบให้เห็นว่าการเดินเลือกบนเส้นทางเกษตรอินทรีย์เป็นไปสู่ความเข้มแข็งยั่งยืนได้ในช่วงโควิดนะครับเราพูดว่าคนที่ทำอินทรีย์ไม่ได้รับความเดือดร้อนเลยประเทศจะปิดไปเท่าไหร่คนเหล่านี้แหละจะเป็นผู้อยู่รอดมันก็เป็นตัวพิสูจน์ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้เราเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วไม่พอยังพาชุมชนพากลุ่มเผื่อแผ่ไปคนรอบข้างอีกนี่คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เราคงจะเห็นถึงความก้าวสู่นะครับเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ สี่จุดศูนย์ ที่เราเชื่อมั่นว่าวันนี้เราเดินมาถูกทางแล้วแล้วก็เป็นเส้นทางหลักที่จะพาพี่น้องและชุมชนของสุรินทร์อยู่อย่างยั่งยืนนะครับต้องขอบคุณแล้วก็ช่วยตบมือให้วิทยากรทั้งห้าท่านเลยครับวันนี้ที่มาช่วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะครับน้องณัฐกรนะครับนะพี่เกียรติประมูลศรีนะครับพี่กัญญาอ่อนศรีแล้วก็พี่รจนาศรีบรรทาแล้วก็น้องธวัชชัยบุญมีชัยนะครับผมขอถือโอกาสตรงเวลาพอดีครับขอปิดเวลาเวทีของการเสวนาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับผม